ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอ
ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัว
ในเกมชิงด้วงกันนะครับ
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไป
เพราะว่ามีคนสงสัยถามมาอาจจะเป็นประโยชน์กับ
ด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ
คุณนะครับ นะครับเพลงกระจาครับ โจ อ๋อเดี๋ยวผมใส่เพลงไปให้ดูก็ได้
คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น
เดี๋ยวผมจะตั้งเองครับ
ไม่มีทางมือฉันสั่นไป
ใครจะ ใครจะใช้อะไรอะไรก็
ข้ามกำแพงที่กั้นเอาไว้
ช่างของเขาเลย
ไม่มีทางขา
เพราะผม ไม่
ฉันสั่นไป แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
บอกแล้วว่าห้าม แชร์ ก็ทำ บางทีก็แอบไม่ได้ ครับแต่ผม กากมาก ผมก็มี เขาด้องมีเจ็ดอัน จระเข้ เป๋าตังเอทีเอ็มหูช้าง สายฟ้า น้ำแข็งครับ แล้วก็ เขาแมวดำ รวม ปีก ก็มีมาตรฐานปีกดำ ผ้าคลุมแฟชั่น ปีกกระต่ายทองเหลือง ปีกรถแห่ซันต้าแล้วก็ปีกมาตรฐาน ผมพูดผิดนะครับ เอ่อ
ส่งมือ
เวลา
ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ
ครับ ถ้า พวก
เศษดินที่เปื้อนรองเท้า
ที่กำลังชมอยู่อยากจะ
ของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ปั๊ม ก็ปั๊มอะไรก็ ให้ใส่ตัวลง
ส่งมือให้ฉันวิ่งไป
ถ้าราคารวมกันก็
ด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไป
ผมจะบอก ครับ
กับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้า
เปิดกระบองวิ่งมาใหม่ครับกากมาก
ของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ครับกากมาก โอ้อันนี้โคตรแพงอะครับ ห้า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 
ท้องฟ้ากว้างไกล
มันไม่ออก
เธอว่าไหม
ดูดิครับมันเขาเกรียนมากครับ ครับเขากาก มันเป็นโปรโมชั่นครับเอามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าราคา อาวุธ อยู่ไหนนะ เออ ไม่ใช่อันนี้ นะครับเขาเขาช้าง ผมเติมซื้อแล้วนะครับ เอ่อเติมห้าสิบบาทได้สามพันกว่าครับ เอ่อปีกก็จะมานะทำปีก เอ่อ เดี๋ยวแป๊บครับ มันอยู่ไกลครับ เกมชนด้วงเพื่อนๆอาจจะคง ไม่เล่นกันแล้วนะครับผมก็ ไม่อยากจะเล่นนะครับนะครับ เอ่อปีกที่อยู่ด้านหน้าที่ลุ้นเมื่อกี้ครับ บวกห้าร้อยก่อนครับ แรงครับ มันร้อนแรงครับ นะครับนะครับ สองร้อยห้าสิบเอง ถูกจะตายนะครับ เออผมจะมารีวิวดีกว่าครับ ในการสู้จะเก็บเลือกเก็บอะไรก็ มาชนที่ด้วงสตังนะครับ ได้ได้เยอะคือเยอะครับ ก็คลิก บ้าเลือดนะครับเพราะตัวนี้มันบ้าเลือดครับ เดี๋ยวครับ มันจะตีเข้านิดหนึ่งสองนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มี skin skill skill ครับ เอ่อขึ้นมาช่วยในการซอยครับ ซอยไปแล้วปึ้งครับ เกมชนด้วง แล้ว ถ้าถึงตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขอจบรายการ เพียง เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ